ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไก่เขต 007 โอเคผม เหมือนว่ามันจะมีโหมดใหม่เข้ามานะ ไม่รู้มันเข้ามานานหรือยังนะ เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเองนะ คือโหมดเนี้ย เนี่ยห้องทดลองที่วุ่นวาย เป็นโหมดที่ค่อนข้างสนุกนะ คล้ายๆเกมอะไรวะ Among Us อะ Among Us คล้ายๆนะ คล้ายๆ โอเค แล้วส่วนอีเวนต์เหมือนว่าจะมีตัวละครใหม่หรือเปล่านะ น่าจะมี รู้สึกจะมีนะตัวละครที่ยิงๆแล้ววิ่งเร็วอะ ดูซิว่าผมมี100เพชร100เพชรทำอะไรได้บ้าง เอาอันนี้ออกไปแล้วกัน แล้วก็เอาสกาด้วย โอเค9เพชรจากขอหวังได้ปะ9เพชร หวังน้อยไปปะอ่ะ หวังมากไป9เพชรอะขออะ ก็คงไม่ได้นะ อ๋อ คิดอยู่แล้วล่ะ อีกทีขออีกทีขออีกทีอยากได้ขอ มันยากเหรอวะ น่าจะยากนะแต่ว่าทรงผมมันเท่นะ ทรงผมมันเท่ โอ้ไม่ได้ไม่เท่ละ เอางั้นเสื้อก็ได้ เอ้ยโหเสื้อเท่ เสื้อเท่ เสื้อเท่ เสื้อเท่มาก มีท่าด้วยอ่ะ โอ้โหเฟี้ยว ขอแล้วกันเพื่อน จัดมาบึ้มบึ้มอ่ะ มาเลย โอ้ยเออคิดอยู่แล้วล่ะ ต้องได้อย่างนี้ โอเคผมก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะ ก็ มันก็คือเกม Free Fire ที่เรารู้จักนะ คืออะไรไม่มากหรอก โอเคผม รับก่อนนะครับก่อน โอเค ได้ตัวละครใหม่ละเอ้ยได้ชุดละ โอเค โอเค เธอไปทำไมล่ะ โอเค งั้นเราลองเล่นด่านนี้แล้วกันนะ ด่านนี้ค่อนข้างที่สนุกนะ ผมชอบมากเลย ชอบมากๆเลย อ๋อ เราไม่ได้ นี่ไม่ทัน โอเค เฮ้ย เป็นไงล่ะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ บอกเลยถ้าเรื่องโกหกนี่ผมโคตรเซียนอะ
ไปไว้เนี่ยไม่ใช่เด็กแล้วนี่
เป็นหมาวะ
ผมเซียนมาก
อีบะ
อ๋อ ผมปืนนี่อีกแล้วเป็นคนก็อย่างนี้เรียกว่าสัตว์ไม่ดุร้ายใช่ไหมอย่างเงี้ย โอ้โห เซ็งมากเลยว่ะ โอเค โอ้ย เข้าวิ่งน่ารักจังเลย โอ้ วิ่งดูท่าวิ่งดิ กดได้ปะ โอ้20 วิ โอเค กระโดดได้ไหม กระโดดไม่ได้เหรอ อ๋อ ได้ เราต้องใช้เมาส์กดนิดหน่อยนะ โอเค เราต้องทำภารกิจก่อนหรือเปล่า โอเค ผมอยากเล่นนะ ผมยังไม่อยากตายอ่ะ อยากเล่นอยู่อ่ะ ใช้ มันคงไม่ฆ่าหรอกผมว่า นี่ โอเค นี่วางอันนี้เหมือนกันสินะ เออ ได้อยู่ ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ ผมแม่งอยู่คนเดียวว่ะ โอ้ย หมอกมา เฮ้ย มึงวะเนี่ย ใช่มึงวะเนี่ย อ้าว โอเค ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
พี่ยูโอครับผมอยากเข้า clan พี่อะค่ะที่ชื่อยูโอผมอยากเข้า clan พี่
อะไรวะเนี่ย
พี่ปกติผมขอเข้า clan หน่อย
โอ้ยผมว่า ในคนไหนอยากขอเข้าแขนนะคนไหนนะ คนไหนขอ
โอ้ครับเบอร์สี่ครับผมอยากเข้า
อ๋อ
clan พี่อะโอ้เบอร์สี่
เอ้ยผมว่าเบอร์สี่นี้มีการเป็นในนี่มากเลยฆาตกรสูงมากนะ
โอ้ใครจะเป็นครับผมมาขอพี่เนี่ยผมมาขอพี่อะ
เฮ้ยผมว่าเบอร์สี่เขาเอ้ยเนี่ยเบอร์สี่ขอเข้า clan แสดงว่าต้องเป็นฆาตกรชัวร์ confirm ผมโหวตเบอร์สี่เจอกันผมโหวตแล้วผมโหวตแล้วโหวตแล้วไม่พูดเยอะโหวตแล้วผมโหวตแล้วผมโหวตแล้ว <laughs> ไม่พูดเยอะโหวตละ
ไหนเลยพี่
โหวตละโหวตละ
ดูบนดิ
บ้าหรืออย่านะผมไม่ได้
<laughs> นี่อำนาจศาลเตี้ย อำนาจของเรา เบอร์สี่เป็นครับเบอร์สี่เชื่อผมเบอร์สี่เป็น
ไปเอาหน้าแคนพี่ไป
อะไรอ่ะทำไม
บอกหัวหน้าแคนหน่อยพี่บอกหัวหน้าแคนหน่อย
UFO อยาก UFO ครับเบอร์สี่เป็นฆาตกรครับน้องคอย
อะไรวะเฮ้ยกูปิดไมค์ก็ได้
อะไรวะปิดไมค์ก็ได้โอเค โหวตดีครับโหวตดีโหวตเลย ตายแล้วไอ้หนู โหวตเลยผมโคตรเก่งในการโบยครับผมเพราะผมค่อนข้างที่จะเซียน เอ้ากูเหรออ๋อเพื่อนเบอร์สี่เบอร์สี่ถูกแล้วโอเคเบอร์สี่เป็นเบอร์สี่ตายเหรอ เบอร์สี่เป็นไหม เล่นโหมดอะไรเนี่ยนึกว่าโซนจบละ โอเค เราต้องอยู่กับเพื่อนเยอะๆนะไม่งั้นเราจะโดนฆ่าได้ ผมว่าไอ้นี่มีสิทธิ์เป็นสุดมากเลยไอ้ตัว robot อะไอ้ตัว robot อะ โอเค จะต้องไปนี่นะ นี่คืออะไรอะ อ๋อ โอเคไม่ยากไม่ยาก เอ้ย ทำไงอะอ๋อโอเค โอเค เฮ้ยเบอร์10เฮ้ยเล็ก ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นใครผมรู้แล้วผมรู้แล้วใครเป็นผมรู้แล้ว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  โอเค โอเคผมรู้แล้วใครเป็นนะตอนนี้ผมรู้ละผมรู้ละ ตะกี้หลังจากที่เป็นข้ามน้องหมาต่อหน้าเลยนะผมว่า เฮ้ยอะไรวะ
10ครับเบอร์10
เบอร์โอเคเบอร์10ใช่เบอร์10เป็นแน่ๆเบอร์10 เป็น
เบอร์ 10
ใช่ใช่เบอร์10
ใช่ได้ใช่เบอร์10ครับ
ผมเห็นคาตาตายซะมึง นี่ไงล่ะ
เสียงน่ารักจัง
เบอร์10เป็นครับ confirm
ปล่อยผมไปได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมโหฆาตกรฆ่าต่อหน้า ไม่มีทางครับผม
No
ปล่อยผมไปได้ไหมครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับผมเหมือนตำรวจนะครับผมอันนี้คือโจรกับผู้ร้ายฆาตกรนะครับผม
ผมไม่โกรธครับผมไม่อยากแพ้
คุณฆ่าน้องหมาจิ้งจอกต่อหน้าต่อตาผมเลยครับไม่อายฟ้าดินเลย
อยู่
คุณมีอะไรแก้ตัวไหมครับ UFO
ฆ่าเราทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ด้วยกันอะเฮ้ยโกงมาเพื่อเหรอ
คุณมีอะไรแก้ตัวไหมครับคุณเบอร์10ครับผม
ไม่มีแล้วครับผมยอมรับครับผมเป็นครับ
คุณนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโหดมากครับฆ่าเบอร์7หน้าตาเฉยมาก
คุณอ่ะ เพื่อนคุณอ่ะ
เดี๋ยวเบอร์5ครับเดี๋ยวคุณเป็นคนต่อไปเลยครับเบอร์5 ผมรู้เลย
เฮ้ยจะฆ่าผมเหรอ
โอเคโอเค
ผมว่าเฮ้ยผมว่ามีสิทธิ์โอเค
เพื่อนคุณอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนคุณอ่ะ เพื่อนคุณที่เป็นฆาตกรนะใครอ่ะ
บอกมาเลยว่าผมว่าสายโหดนี่แน่เลยผมว่าสายโหด
เบอร์1 ครับเบอร์1ครับ
เบอร์1เหรอ
ไม่ใช่
เบอร์หนึ่งเหรอ
ไม่เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยมีเอ้ยมีพิรุษนะ MAAWM นายมีพิรุษนะ
เบอร์5นะคนต่อไปเบอร์5นะเบอร์1
เฮ้ยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งศพ
ผมว่าเบอร์หนึ่งนะ
งั้นเราอยู่ออก็ได้อยู่รวมกันดีกว่าใครที่ไม่เป็นฆาตกรอยู่รวมกันดีกว่าผมว่า โอเคอะ
โอเคครับพี่
โอเคเสร็จไปหนึ่งแล้วเหลืออีกหนึ่งนะโอเค งั้นผมขออยู่กับเพื่อนๆแล้วกัน ผมว่า AAW แน่เลยตัว robot อะ แน่เลยวะ น่ากลัวมากเลยตัว robot อะ ผมเหลือแค่ภารกิจเดียวเองอะไปทำกันนึงนะ ผมโดนแน่ว่ะรู้สึกท่านผู้ชมโดนแน่เลยว่ะ เฮ้ยมันเดินมาแล้ว โอ้โหกูว่าเลยเบอร์2มึงเงียบมึงเล่นเงียบโอ้กลายเป็นวิญญาณ อ้า กูกลายเป็นวิญญาณเลย กูกลายเป็นวิญญาณเลยไอ้เหี้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย
สองครับเบอร์สองเบอร์สองครับเบอร์สอง
ถูกต้องขมิบหีชื่อมันก็นี่อยู่แล้ว
เบอร์สองเฮ้ย เบอร์สอง
นี่เจอศพเจอศพไหมอีอ้างครับเจอจบเจอศพ
สองครับสอง เบอร์สอง
สวยเพื่อนสวยสวย หาเจอศพเจอศพฉันกำลังทำภารกิจแหมตอแหลจริงๆลีดอก โอ้โหเนียนจริงๆ ตายซะมึงอะ ไม่รอดหรอก1/8บริสุทธิ์1กับ8บริสุทธิ์ถูกต้อง
เบอร์สองครับพี่
เอ้ยเบอร์ 2ไม่มีใครถูกโหวตเบอร์2 ไม่ใครโหวตเบอร์2อะเพื่อน
เบอร์สอง อ้าว ไอ้เหี้ยไม่เอาเชื่อกูเลยนะมึงเนี่ย
เบอร์2
ค่าเบอร์ห้าเบอร์สองค่าเบอร์ห้า
เออใช่เบอร์2 เข้าเบอร์ 5
เบอร์สองค่าเบอร์ห้าครับ
โอ้ย
พี่ผม
ไอ้พวกไม่มีสมองเอ้ยมึงไม่เชื่อเพื่อนวะ ไอ้นี่รายต่อไปแน่เลยคนที่ไอ้คนไหนวะ ไอ้คนที่บอกเบอร์2ค่าเบอร์5มันรายต่อไปแน่เลย อะไรของมึงนี่อ่ะ อะไร มึงฆ่ากูทำไม เอาเรากดโหวตแล้วเรากดโหวตแล้วไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอกไอ้เบิร์ดเอ้ยนี่นี่โหฆ่าต่อหน้าเลยเห็นมั้ยฆ่าต่อหน้าเลยฆ่าเบอร์ฆ่าต่อหน้าเลยเห็นเปล่า โอ้โหชัดๆไหมชัดๆชัดเลยไหม โอ้ชัดๆอย่างนี้ นี่โหวตแม่งเลยเออชัดๆอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วมึงอะโอ้ชัดขนาดนี้ มีอะไรแก้ตัวไหมเออมีอะไรแก้ตัวไหมมอนถามเนี่ย ตายหาซะเออดื้อนี่ไงตายหาซะมึงเออตายซะมึงเฟี้ยวมากเหรอไม่รอดหรอกมึงอะ โอ้โหทำภารกิจอยู่เจอศพเจอศพ ไม่นี่ล่ะบูย่า เฮ้ย โอเคผมก็จบไปแล้วนะผมตานี้นะก็คลิปประมาณ10 นาทีพอดีผมชอบโหมดนี้มากเลยนะถ้าผมชอบเดี๋ยวผมจะไปเล่นกันอีกนะผม โอเคเจอกันผมชอบโหมดนี้มากผมอาจจะมีทำเรื่อยๆผมโหมดนี้